ในวันแรงงานแห่งชาติที่ผ่านมาวันที่ หนึ่ง พฤษภาคมนะคะสหภาพแรงงานต่างๆก็ได้เรียกร้องถึงรัฐบาลเรียกได้ว่าเป็นธรรมเนียมทุกๆปีทีเดียวนะคะเรื่องของการเรียกร้องนั้นสำคัญสำคัญก็คือการเรียกร้องขอขึ้นค่าแรงขั้นต่ำจาก สามร้อย เป็น สามร้อยหกสิบ บาทต่อวัน ซึ่งเรื่องนี้ค่ะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานก็ขอไปศึกษารายละเอียดนะคะแล้วก็รับฟังความเห็นจากฝ่ายที่เกี่ยวข้องก่อนที่จะมีการพิจารณาปรับขึ้นค่าแรงขั้นต่ำตามข้อเรียกร้องของกลุ่มผู้ใช้แรงงานโดยเฉพาะผลกระทบกับภาคธุรกิจขนาดกลางแล้วก็ขนาดย่อมด้วยค่ะโดยพลเอกสุรศักดิ์กาญจนรัตน์นะคะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานก็เปิดเผยว่าการร้องขอปรับขึ้นค่าแรงขั้นต่ำจาก สามร้อย บาทต่อวันเป็น สามร้อยหกสิบ บาทต่อวันในเรื่องนี้รัฐบาลไม่ได้ขัดข้องแต่ว่าต้องรับฟังความคิดเห็นจากทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องเพราะว่าหากปรับขึ้นสูงจนเกินไปอาจกระทบต่อผู้ประกอบการรายย่อยโดยเฉพาะ เอส เอ็ม อี จนอาจจะทำให้เกิดการปิดกิจการแล้วก็ทำให้แรงงานนั้นตกงานเพิ่มขึ้น ส่วนอัตราที่จะเพิ่มขึ้นอยู่กับคณะกรรมการค่าจ้างค่ะโดยกำหนดเดิมนั้นจะมีการปรับในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นอกจากนี้ค่ะทางกระทรวงแรงงานยังได้ผ่อนผันการขึ้นทะเบียนและพิสูจน์สัญชาติออกไปอีกระยะหนึ่งทั้งนี้หากพบว่าผู้ประกอบการไม่นำแรงงานมาขึ้นทะเบียนจะดำเนินคดีโดยเด็ดขาดนะคะหากหมดระยะเวลาการผ่อนผัน ซึ่งล่าสุดก็มีแรงงานต่างด้าวค่ะมาขึ้นทะเบียนแล้วกว่า หนึ่งล้านหกแสนคนค่ะ